เดิน fast ให้ร่างฟิตนะครับคุณผู้ชม ก็หมายความว่าเดินให้เร็วนั่นเองนะครับ แล้วก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยฟิตนะครับ ก็จะเป็นสสสนะครับ หน่วยงานที่ดูแลสุขภาพของทุกคนนะครับ ก็มาร่วมกันนะครับกับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับทำสติกเกอร์ติดแบบนี้เลยนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดทางเดินที่มีระยะทางค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนนั้นมาเดิน fast กันก็คือเดินให้เร็วนะครับ เดินแข่งกัน ก็จะมีตัวการ์ตูนแบบนี้นะครับ เป็นการเดินไปกับพวกเราด้วยนะครับ ลักษณะของตัวการ์ตูนก็คือจับมือกันเดินนะครับ หรือว่าเอ่อเดินแข่งกันนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีป้ายไฟคุณผู้ชมให้กำลังใจเป็นระยะๆนะครับ เขาก็จะเขียนข้อความบอกนะครับว่าให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อคุณสิ่งที่จะได้จากการเดินนะครับ หรือว่าเป็นการเตือนให้เดินระมัดระวังคนข้างๆนะครับ อ่าแต่ก็ถือว่าให้ทำเวลาด้วยนะครับที่ครูมนัสเดินเนี่ยนะครับก็ใช้เวลา สอง นาทีนะครับถึง แต่ถ้าเดินเร็วกว่านี้ก็จะได้ภาพที่เอ่อดูกันไม่ค่อยชัดนะครับ อันนี้พยายามเดินให้เร็วอยู่ แต่ก็ยังจะต้องเป็นห่วงเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ ดังนั้นก็คนที่เดินทุกวันทุกวันนะครับ ก็น่าจะเอ่อได้ทำเวลาได้ดีขึ้นนะครับ พอเราเดินมานะครับ เราก็จะเห็นว่า เอ่อมีจุดสตาร์ทมีจุดเส้นชัยด้วยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวพอไปถึงเส้นชัยแล้วเนี่ยจะมีเอ่อสแตนนะครับให้ขึ้นรับเหรียญด้วยนะครับ ใครมาถึงก่อนได้ที่หนึ่งนะครับ ก็ยืนจุดหนึ่งนะยืนจุดสองยืนจุดสามนะคุณผู้ชมเนี่ยครับถึงแล้วเส้นชัยนะครับเดี๋ยวดูสแตนคุณผู้ชมเนี่ยครับนี่สแตนรับเหรียญนะครับ ก็สนุกดีครับทำให้เราไม่เบื่อในการเดินนะครับ ออกไปข้างนอกก็ไปเดินต่อด้วยนะ